คณะรัฐมนตรีทุกคณะต่างอวยกันให้อยู่ต่อแต่พวกเราไม่ทน
ขบวนคาร์ม็อบ โคราช วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ชาวโคราชไม่ทน ขอให้ประยุทธ์ออกไปในเร็ววัน
เคลื่อนขบวนมาจาก
ประยุทธ์ออกไปเท่านั้นประยุทธ์ออกไปเท่านั้นนี่คือคาร์ม็อบ
ตลาดซีโอ เพื่อที่จะร่วม
ซี อี โอ
คาร์ม็อบโคราช
คาร์ม็อบซี อี โอ หนึ่งสิงหามาตามคำมั่นสัญญาแล้วครับพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาที่เคารพรักทุกท่าน
หนึ่งสิงหาคม ไปรวมกันที่สถานี
เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้
ตันซาวสุรานารี
คือเสียงจากรถโมบาย มาคาร์ม็อบ ซี อี โอ คาร์ม็อบ ซี อี โอ ไล่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาให้ ยุบสภาลาออกให้ไวที่สุด ขอเรียนเชิญพี่น้อง
ต้องให้ออกนะครับท่านประยุทธ์ต้องออกไปซะ
พ่อค้าแม่ค้าของตลาดสุรนครนะครับ นี่เป็น
จะอยู่ทำหาอะไรก็ไม่รู้
ทีมของตลาดซีโอโคราชได้ออกมา
อยู่ไปก็บริหารประเทศก็ไม่ได้
แสดงจุดยืนแล้วนะครับจากตลาดซีโอโคราชครับเรียนเชิญตลาดสุรนครด้วยนะครับมาแลกไปด้วยกันครับ
ประชาชนก็ตาย เป็นเมือ มองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไป
เออมองเห็นหรือเปล่า ประยุทธ์เอ้ยมึงจะอยู่ทำเฮียอะไรเออ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากสำหรับ
จะอยู่ทำเฮียอะไร
ตลาด ที่ให้
บริหารไม่ได้แล้วมึงจะอยู่ทำหาอะไร ดูที่คนตายกันเป็นเบื่อ
จันโอชานะครับ
วัคซีนก็ไม่ใช่เลยไม่รู้มันเอาน้ำหรือเอาอะไรมาผสม แหมกู้เงินเยอะแยะอ้างโน่นอ้างนี่
เรานะครับ ออกมาแสดง
กู้เงินมาเป็นแสนล้านเป็นหมื่นล้าน
ประกาศความชัดเจนนะครับ สิ่งที่เรา เรียกร้องนะฮะและต้องการคือ ให้รัฐบาลชุดนี้นะฮะของประยุทธ์จันทร์โอชานั้นออกไปนะครับ ซึ่ง พวกเราต้องการแค่นี้นะครับไม่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ นะครับ พวกเราวันนี้นะฮะออกมา แสดงจุดยืนนะครับ อย่างชัดเจนนะครับเพื่อที่จะประกาศว่า ทางกลุ่มนะครับที่นำโดยเจจิ๋วนะฮะ ผู้บริหารตลาดซีโอนะครับออกมาแสดงจุดยืนนะครับไม่เอารัฐบาลของประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
เดี๋ยวตามขบวนต่อนะครับ ไปจนถึงลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีนะครับจุดรวม
จึงออกมารวมพลังกันขับไล่รัฐบาลชุดนี้นะครับ
ตัว
ไม่เกี่ยวกับ
ทุกที่ทุกคนนะครับ ที่ร่วมคาร์ม็อบโคราชหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวติดตามผมไปนะครับ
จันทร์โอชาเท่านั้น
ติดตามไปด้วยกันนะครับ ติดตามไปด้วยกัน เดี๋ยวจะปรับกล้องเข้าไปที่ ที่รถนะครับ ปรับกล้องไว้ที่รถนะครับ ท้ายขบวนไปแล้วนะครับ เราจะปรับกล้องไปที่รถนะครับ ถ่ายภาพสวยหรือเปล่านะครับ